ก่อนไหมนั่นน่ะ
นี่ไงขี้ไปหนึ่ง
จัดเป็นหนึ่ง
หัวแดง
จัดไปสอง
ไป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 
บัมเลยครับ
ขลังเลยขลังนะ
อืม
บอสเราเหลือคันเดียวนะ
มาดิมาดิก็มาดิ
เฮ้ยมันเข้าเขตโรงพยาบาลแล้วอ่ะ
เขตโรงพยาบาลแล้วหยุดก่อนเขตโรงพยาบาลแล้ว เขตโรงพยาบาลแล้วใจเย็น
เขตโรงพยาบาลแล้วเขตโรงพยาบาล
ออกไปไม่เกี่ยวเข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับคุณเริ่มปั๊มก่อนครับเข้าไม่ได้ครับ
ได้บัมให้ไหมบัมให้ไม่เข้าไง
ออกไป
อ๋อพอเริ่มบัมแล้วเข้าไม่ได้เหรอ
ใช่บัมให้ไม่เข้าเขตโรงพยาบาล
ตรงนี้โรงพยาบาล
เลยเสียเสีย
พังแล้วพังแล้วรถเขาพังแล้ว ลงเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
ล่ามาเรียว
เอาล่ะ
ทำไมกูลงรถช้าจังวะ
โอ้โหออกก่อนไหมนั่นน่ะ
นี่ไงขี้ไปหนึ่ง
จัดเป็นหนึ่ง
หัวแดง
จัดไปสอง
ไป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 
เฮ้ยว้าปะ
หัวหลังหัวหลัง
เฮ้ยเฮ้ยมีเหยื่อมาเพิ่มมีเหยื่อมาเพิ่มมีเหยื่อมาเพิ่ม
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ลงแล้วครับลงแล้วครับใจเย็นๆครับลงแล้ว
กูอยากใช้หมัดแล้วเนี่ย ผมเอง ตายแล้วครับ
เพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมา
คันไหนบอก
มาเพิ่มมาเพิ่มดูเพื่อนก่อน
ไปไป
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
อยู่กันเป็นกลุ่มอย่างนี้
สวยพี่
ปล่อยพี่ ตาย
อีกคนพี่
ต่อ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 
เสียเคียนมันเคียนมัน
ไปไป หมดยัง
อะไรนั่นน่ะ
เสียอะไรนะเคียนมันเสีย
ไปบางส่วนก่อน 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 ไปบางส่วนก่อน
อุ้มไปเลยที่เหลืออุ้มไปเลยที่เหลืออุ้มไปเลยที่เหลืออุ้มไปเลย
มัน
ไปไปอุ้มอุ้มขึ้นรถขึ้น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 
ตกเยอะเกินอ่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมา
มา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 ปัก
ตำรวจมา
ปักหมุดนี้ปักหมุดปักหมุด
ปักแล้วปักแล้วไปเลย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 ตำรวจมา ออกไปเลยอะขับไปเลยขับไปเลย
เหลือมาม่วง
พี่มาเปลี่ยนคันหนูไหม
ก็เพราะว่าไม้ผมมันขี้อะครับทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงไหนอะ
ลงตลาดแล้วแบ่งไปบางคันปะกระจายกระจาย
สนุกเหรอ
เอื่อยมากเลยค่ะนะ
เฮ้ยไปเอารถเร็วดิไปเอารถเร็วดิ
สนุกเหรอ
เออสวนสนุก
รถหลังใครอ่ะ
สลีปสลีป อันนี้รถผมนี่รถผมผมเก็บเอง
เซฟไปแล้วลุงเจปู
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
แป๊บนึงจ้า เอ๊ะลุงว่าไงจุ๊บ
ไปปะ
เอ้าเหี้ย อย่าลืมฉันอย่าลืมฉัน
เอานึกว่าจะไปเอง
แม่งขับไม่รอกูสักคน
เอาเห็นว่าเดินหนีไปอ่ะ
เฮ้ยเมาส์ผมหายไปไหนวะ เก็บไปเสียครับทุกคนก็ไม้ผมมันหิวหัวครับ
ไอ้เหี้ยแต่เมืองแม่งแบบตอนต่อยอย่างหน่วงเลยว่ะ
เออหน่วงไปอ่ะ
มันแบบกลายเป็นหมัดช้าไปหมดเลยอะ
หนูบอกไปจนนับไม่ถ้วนเลยอ่ะ
เชี่ยคือไม้นี่ดีจัดเลยอะพอต่อยแม่งต่อยไม่ค่อยได้
ใช่
กูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยครึ่งหัวใจ
ลุง
ฮัลโหลบอส
ครับ
เฮ้ย
ไหนครับ
เฮ้ย
กำลังเอาไปทิ้งน้ำครับ
นี่มาตรงไอ้นี่นะ
ขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ย
เออเดี๋ยวคุยกันลุง
โอ้โหยัดเค
ทำไงดีนะ
ลงก่อนแล้วกูจะตาย
ถอยหลังถอยหลัง
โอเค
ค่อยๆค่อยๆขับค่อยๆใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้ทางตั้งกว้างไม่ขับวะ
ก็ขอโทษ
เฮ้ยจริงๆเราน่าไปทิ้งเขาบ้างนะเว้ย
ใช่ไหม
แต่ตอนน้ำก็เย็นดี
เคียนมันเสียเสียเคียนมันเสีย เคียนมันเสีย
โอ้เอาไปตรงนู้นแล้วล่ะทุกคน
ได้ ขอโทษนะครับ
เอาเลยไป
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตทิ้งน้ำนะครับ กูกลัวกูตกลงไปด้วยเนี่ย
เสีย เสียเคียนเฮ้ยเดี๋ยวตกน้
โอ้ยทุกคนผมหิวข้าวว่ะ
เหี้ยกูจะตายว่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยว reset โรงพยาบาลเลย
เรียนโรงพยาบาล
เฮ้ยเมาส์มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
กระเด็นเลยสัส คนนี้ไม่ต่อย ตุ้ม
ต้องระวังระวังเพื่อน
ใช้โทรศัพท์ไม่ได้วะ
อะไรเลีย ฮัลโหลเลีย
เฮ้ยไป reset โรงพยาบาลมา
อ๋อโอเค reset ลงมา reset ลงมา รถใครไม่รู้ลุงขโมยมา
คันไหนคันไหน
ไม่ใช่
ลุงคันไหนเขาขโมยคันไหนมา
คันนี้คันนี้
ทิ้งน้ำไปเลย
คันนี้นะ
ไม่ก็รถใครอ่ะ
ไม่รู้
สีนี้ไม่น่ามีรถพวกเราปะ352น่ะ
แต่กูจะตายกูไม่กล้าไปที่ติดเสีย
โอ้แล้วเลียไปอย่างไกลเลย
รถใครน่ะรถใครไม่รู้ไปแล้วนะ
อะไรของใจฟูวะ <laughs> อะไรของมันวะ โอ้ยรับไม่ได้ โอ้ยรับไม่ได้อะเมาส์ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ไหนครับ
อยู่สวนสนุกครับ
ทิ้งน้ำปะเนี่ย
ทิ้งไปแล้ว
เอาก็ทิ้งแล้วเรามาแข่งกันดีกว่าว่าวันนี้เราทิ้งได้กี่คนใช่ปะ
ผม2แล้วครับ
ตามมานะรอก่อนแป๊บนึง
โอเค
กันลงมาครับ
กูทำอะไรวะ
หมอมาหนีไปก่อนหมอมาเดี๋ยวเขาถ่ายรูป
เอาลาก่อน
ไม่แล้วทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย งง
แล้วใจฟูไปไหนอะ
ไม่รู้ปล่อยไปเลยเดี๋ยวค่อยโทรหา
แล้วคือทำไมไปลงตรงนั้นมะงง
เออ